สัญญากำหนดว่าผู้ขายจะต้องส่งมอบโต๊ะ ภายในวันที่ 5 กันยายนนะคะจำนวน 1,000 ตัว แต่ปรากฏว่าถึงวันผู้ขายส่งมอบให้เราแค่ 800 ตัว เราในฐานะที่เป็นคณะกรรมการตรวจรับเราตรวจรับไหมคะ ตรวจไหม ตรวจเฉพาะ ที่ส่งมอบมาแล้วก็ที่ถูกต้องเท่านั้น800ตัวก็ใช่ว่าถูกต้องหมดนะคะ บางโต๊ะขาหักเนี่ย ไม่เขาส่งมา800ตัวกูตรวจต้องตรวจ800ตัวไม่ได้นะคะต้องตรวจเฉพาะที่อะไรคะที่ถูกต้องด้วย ส่งมอบมาไม่ถูกเราก็ตรวจรับไว้เฉพาะบางส่วนถ้าสัญญาไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะต้องดูเงื่อนไขสัญญาด้วยแต่บางทีสัญญาอาจจะ fix เลย คุณต้องส่งมอบ 1,000 ตัวเท่านั้น อย่างเงี้ยเราจะตรวจรับไอ้800ตัวนี้ไม่ได้ต้องดูว่าถ้าสัญญาไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นก็ให้สามารถตรวจรับได้ในเฉพาะส่วนที่ถูกต้องเท่านั้นโอเคไหมคะส่วนค่าปรับก็ปรับเฉพาะส่วนที่ยังไม่ส่งมอบกับสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นอันนี้เรื่องของการตรวจรับพัสดุในงานซื้องานจ้างทั่วไปพัสดุที่เป็นชิ้นเป็นอัน มีองค์ประกอบเป็นหน่วยเป็นหน่วยนับอย่างเช่นแอร์เนี่ยเมื่อกี้เราสามารถตรวจรับพัสดุ800ตัวได้ใช่ไหมคะเลยถามว่าถ้าเป็นแอร์เนี่ยฝาครอบฝาปิดหน้ายังไม่มาค่ะ หนูก็เลยใช้หลักการของอาจารย์ว่าตรวจรับไว้บางส่วนมันว่า อีห่ามันควายมึงเอ้ยตรวจรับไว้บางส่วนไหมมันว่าส่วนไหนลูกส่วนไหนที่เขาส่งมอบก็คืออะไรคะหนูตัดฝาครอบออกอาจารย์ ฝาครอบกี่บาทลูก200 บาท มัดตัดฝาครอบตัดครอบ500อันทำไมมันสมบูรณ์อาจารย์มันเย็นดีมันปกติพนะมันได้ไหมคะอย่างนี้ ไม่ได้นะคะมึงฟังกูตอนไหนบรรยายตอนไหนกูว่ากูพูดชัดเจนอยู่นะ